เอามีมาคนกี้
ว่าน้องก็บอกว่า
มี
ว่า นูถึงราคากันแรงว่าราคากันแรงกูว่าเคยล่ะ ไม่บอก
เคย
ว่าจะนะว่า ห่วงราคากันแรงไม่รู้เคยห่วง ว่าเราหรอกเลยรู้
ห่วงละกันน้อง
ฮ่าว่าพวกเรานี่เลยจะนะว่ารู้เขาห่วงราคากันแรงว่าเราหรอกเลยที่ได้ราคาเอาบุกันไม่ได้ที่
ห่วงสักกันเลย
ไม่รู้มันว่า
รถอะก็ว่า
มันลาบ้านน้องโควันที่เรามาวันนั้นที่ว่า เมื่อเคยยังมั่ง วันนั้นที่เราไปนะ
ไปน้อง
ไปห้าห้อยไปห้าเลยวันนังเล้งเลยเลยมันโคว่าจะนั้นว่าวันนี้ได้องก็แล้วสากาเคยจิตใจนั่นได้ยิงได้แยงกันเลยว่ะ วันนั้นว่าเคยแยงมันออกเลยรู้
นั่นมันไม่มามันห่วงกะ
นี่เรานี่ที่มานอนควาวนี่ควาวสากากัน ควาวเจ็ดแหมกูว่าสากาเจ็ดแหมกันเลยกูว่า
นั่นแหละทำกันเล่ทำกันไปเล่อีทำได้ไหม
วันนั้น
ได้เตะเลือดป้าเลย
ว่า ว่า ห่วงสากากันว่านู่นเลยเขาไปควาวกันแล้วนู่นก็ควาวสากาก็จะยิงสากาก็จะเอาสากากัน ห่วงกันคนห่วงสากากันไม่รู้ห่วงอะไรห่วงเรื่องนี้หรือว่า
อย่าเอาไปเล่น
ห่วงเรื่องกูไม่ห่วงไม่แถนะ กูไม่ใจ ห่วงกูมาแล้วแหละว่านั่นเลย เวลากูจะ ว่าห่วงกัน ห่วงสากากัน มันนอนควาวสากากัน
พอมามันนี่นะเบนปากเบนโกทำมาคำนักเคยมาเตะเลือดเคยมาติดอันไม่เตะเลือดยังเคยจี้คนไรได้เตะเลือด
อะไรนะ
แกล้งตัวเองเรา
เบนตัวเองพลือๆล่ะเบนปากเบนโก
มัน แรงจริงเลย เพราะเรากูว่าหนูบอกห่วงสากากันดูก็ความสากากันดู นี่มันนอนความสากากันนั่นแหละมันไม่มาแล้วมันไม่ความด้วยไม่เอาด้วยหรือว่าไม่คิดเลยไม่ห่วง นั่นมา ตายโหงเลย
สักอาหมากบัน ไม่รู้เลยกูเลย
เลยโหมันว่ามันโกงมัน
เลื่อยโค เลื่อยโคงมั่งโขนมั่งอยู่สักอาปะ
เอาเลย อ่ะ
มันแค่มันรู้เรื่องนี่แหละอย่านะเอ้ย ฉันรู้เรื่องสิ
เจ๊นะเนี่ยไอ้พวกเร่งปะ
มาอย่านะมันฉันรู้เรื่อง
ถ้าห่วงกันไว้ลูกไว้ล้านไม่เคยต้องการที่ทำเลยแกเลยก็เอาไปเลย
มาปลือๆในใจมันก็ปลืนคักเลยเสียตามนั้นแน่ ถ้ามันไหวก็ปลืนคักเลยเสียเลย
ไปเลย
มาเลย ไม่ได้ ปืนควายตามมัน มันโยกมือเราโยกมือคนเล่นก็ต่างบาน คือนะ เราไม่ห้นเคยเล่นจริงๆว่าโบโบบาบากันจะได้จะได้จะได้ ชาวดูเนี้ยไม่ห้นเคยบาน เปิงกาวปันน้ำพันนี้
มาลงเลยล่ะหนู คิดปลา
แต่
มาก็ยอม
ว่าตัดทำให้นัดเลยว่าเอกเลือดเออหนูเบียร์อย่างนี้พี่ อยู่ที่เป็นนานฉันรู้เรื่องที่เลยล่ะ คนปันมันนานโยนที่ยงโร เคยกินหมากวางควานด้วยมันนั่นสาวดูเนี้ยมาเลยแต่จะดำกว่านั้นใส่เกลือใส่ซีเลยโบอื่นกู
อะไรมาเนี่ย อ่ะ วาลีปอบ
นั่นแหละไม่ติดอยู่ดูเลยติดความทำด้วยเลยไม่ปะเลยได้เลยมันว่ามัน
มันว่าไม่ตีความทำเลยแล้วไม่ตีมาทำเลยเลยถึงมาก็ไม่เป็นประโยชน์อะไร ตอนนี้มันก็อย่างบ้านไม่ไปไม่ไปนอนไม่ไปนอนไม่ไปไม่ไปตอนนี้ไม่ตีไปทำไรเลยถึงไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยทำกันนะ มันว่าไปมาโดย
มันเลยมานอนเรียงอย่างปะ
ยืนไม่นอนกูไม่ทุกใจเลยว่ากูได้ล้างที่เดียวเลยมานะ ไม่น้อยใจกูไม่เสาะใจเลยมันว่า จังเลย
ไม่จางเลยมันเรื่องจะได้อยู่
มันว่ามันมานอนมา
ตามัน
ใจเลยมัน
แต่ก็เล่นเรื่องมันหลาย
ป่าตายกาบายใจเหลวมาน่านถึงเผือรู้เลยว่าป้าตายป้านั้นตาตายแล้วนี่ มันว่านั่นเล่แต่กับมันว่ามันไม่ทุกข์ใจเลยไม่น้อยใจเลยแต่ว่า
นี่นั่นนอนไปเล็กนอนไปเล็กกูไม่ได้ไปกวนอะไรมันกูไม่ได้ไปยุ่งหรอกนะ นี่นะเราเองนอนไป ยกเลย
นั่นแหละเบนะมันไม่อยู่เลยแต่บอก
เส้คืนหรือสามคืนนะป้าก็มานอนเรือน ฟังหยกขึ้นมาขึ้นมาเลย
มันต้องกิน
เดี๋ยวบางอีมันไม่เปล่า
บ่ปลาบ่ตังนี่มาเยอะนะ
ก็ไม่ตั้งเงินกันล่ะ
เอ้า
ก็นี่เลยองศากามาไปเสือ
เอาไปโดย
นอนได้5 คืนหรอ